หนักเพียงตัวเลขครับเฮ้ยเฮ้ย
เออ มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย เก่งครับ เก่งเก่ง
ใส่บาตรใส่บาตร เฮ้ย
โอ้ยแลน้ำกลนปะแล้วบานี่ ไปแล้ว ตามแล้ว ตามแล้ว ตามแล้วอ่ะนิมนต์นิมนต์นิมนต์ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ นี่โอ้ย ปอกทุเรียน ให้ลูกไส้ค่ะ ปอกทุเรียนให้น้องดาว มาดูกันค่ะว่าจะเป็นรูปแบบไหน
ผมเรียนไปไหน
ว่าจะเอาทุเรียนใส่บาตรสักภูสองภูนะคะ ถ้าทุเรียนมันสุกและมันสวย แต่ถ้าปาดมาแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ ปาดมาแล้วถ้ามันยังไม่โอเค ก็จะให้น้องดาวกินหมดเลย
นี่มันบ่
องุ่นกับแอปเปิ้ลใส่บาตร
เดี๋ยวรอตอนที่ปอกเสร็จนะครับ พาน้องดาวไปใส่บาตรนะครับผม สรุปเพชรได้บ่นั่นใส่มึง โอ้ย ออกเลยบ่ ไปแท็กซี่ ใส่บาตรน้ำจะน้อย โอ้ย เป่าบ่งามดอกท่านผู้ชม FC เอ้ย สร้างมันเถอะเนาะใส่บาตรคือเก่า แม่ดาวบ่มีฝีมือเลย
ตอนนี้เรามาดูนะคะของที่เราจะใส่บาตรมีอะไรบ้างนะคะ มีทุเรียนนะโอ้ภูใหญ่มากเลย ต้องขอขอบคุณลุงลมนะคะ ที่ กำชับนักกำชับหนาทุเรียนให้หมูอ้วนนะคะ แต่หนูขออนุญาตแบ่งใส่บาตรสักภูนะคะให้ลุงลมทำบุญต่อนะคะ แล้วก็จะมีอะไรมีปัจจัยนะคะมีปัจจัย แล้วมีแอปเปิลนะคะมีแอปเปิลแล้วก็มีองุ่นนะคะที่เราจะใส่บาตร นี่ แล้วเราก็มี ของที่จะ นี่ หมูดาวนะ ใส่บาตร เตรียมพร้อมความพร้อมให้หมูดาวก่อนใส่บาตรด้วยนะทุเรียนนะคะ ยังเหลืออีกนะคะ ยังเหลืออีกสองภู นะคะ นี่ ยังเหลืออีกสองภูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ลุงลมสำหรับทุเรียนนะคะไป พาน้องดาวเตรียมพร้อม ใส่บาตรกัน
ไปเจ้าเจ้า
อ้วนอาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลย
เจ็บ ขาลงเจ็บครับสวย
ครับก่อนครับแล้วรอก่อนครับ FC ยัง
เดี๋ยวครับสวยครับครับครับ ครับ ครับวัด
โอ้โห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 
อันนี้เจ้ามันจะได้ชินลูกฮะ
ไป
เอ๊ะ ฮะเจ้าจับจับ จับเอาบ่เอาบ่ถือเจ็บ เจ็บอ่ะนี่ขึ้นขึ้นเจ็บ ขึ้นเจ็บอ่ะไปโอ้ตาเนี่ยมึงเรียนนะเจ้า
เออตามองดูทุเรียนดูเลเลเล
มาเฮ้ยเฮ้ยมา
เลเลหาทุเรียนแล้วเลแล้วเลแล้วอ่ะพ่อถือทุเรียน
อ่ะเอา จะเรียกไปน้ำหนัก
เอาให้กินสักคำก่อน
เอา เอาไปเอา
ลูกจะได้ดีใจว่าหนูก็ได้กินไง
ครับ ครับเดี๋ยว เออ ไปช่วยลีลาก่อนไปเลยบอก
ได้
เอาหนึ่งเอาเนี่ยเอา เดี๋ยว
มานี่มานี่มานี่
เท่าไหร่
นี่นี่ตรงไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะเปื้อนก่อนใส่บาตร
ไปช่วยลีลาก่อนใส่ปากเลย
เดี๋ยว
เอา อันหนึ่งสองสามเอา อันหนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งสองเฮ้ยกดครับเฮ้ยลุงเอาไปโอ้ย
ไม่ได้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 
เอาไปเร็วๆน้ำหนักแม่เร็วๆเด็กทุเรียนแล้ว
น้ำหนักเป็นเพียงตัวเลขไงลูกทุเรียนนะครับ
เอาหนึ่งดีใจ
เอาดีใจไหม
หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเราใส่บาตรได้กินทุเรียนแล้ว
โอ
โอ้้เก่ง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  กินทุเรียนแม่
เห็นทุเรียนทำได้หมดเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
อันนี้ยืดเส้นยืดสายนะน้ำหนักแค่เป็นตัวเลข
น้ำหนักเป็นเพียงตัวเลข
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองสามใหม่
เดี๋ยวทุ่ง น้ำหนักเพียงตัวเลขครับเฮ้ยหนึ่ง
เออมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเก่งครับเก่งเก่งเก่ง
เอาอีกเหลืออยู่อันเดียว แล้วเราจะได้ใส่บาตรแล้ว
อ่ะพ่อขยับออกมา
เอา
ดีใจด้วยกดด้วยสิทำได้ไหม
เอาบด
ก่อนจะใส่บาตรโชว์สเต็ปหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสามประกวดด้วยไม่เอาหนึ่ง เอาเร็วเพื่อ
เอ
เออจริงจังวะสวัสดีครับ
อ กดไม่ได้ครับผมกดไม่ลงครับ
ครับสวย เสียง
ผมเป็นของกินผมโกรธไม่ลงครับไปใส่บาตรกัน
ใส่บาตรใส่บาตร
ใส่บาตรกัน
โอ้บอลตกมาขึ้นถึงแล้วถือว่า
ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืนชุ่มฉ่ำ
เฮ้ย
ฟ้าฝนสาดเขาลงสร้างหมดเลยตัวนี้ ดูนะคะเมื่อคืนมันมีลมด้วยแหละ ดูแชร์ลงช้างหมดเลย ดีนะที่เรามีหิน ถมถนนไม่งั้นนะ เข้าออกไม่ได้หรอก
โอ้ย
พระอาจารย์จะมาไหมน้อวันนี้ เดินเพื่อจะไปรอพระอาจารย์นะคะ เพื่อจะรอใส่บาตร บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย FC ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเด้อบาทนี่ มือตั้งใจมันบ่ โอ้โห พี่ลงไปด้วยเหรอ ไม่ต้องไปหรอก เราอยู่บ้านคนเดียวไป กลับไปอยู่เป็นเพื่อนนะเราไปพี่ลง บอกลูกในเท้าว่าต้องไปเป็นห่วงน้องหรอก พี่หลงบอกรำคาญอาเหลามันชอบกอดประซ่าน ก็เลยไปใส่บาตรกับน้องดาวดีกว่าให้ลูกถือเที่ยงๆในตะกร้านั่น ไปลูกไป นู่นนะลงไปก่อนแล้ว น้องดาวตามหาพระอาจารย์เพื่อจะรอใส่บาตรนะ เดิน โอ้ อะไรอยู่บนรถอ่ะ เฮ้ย FC ดูนะน้องดาวจะตกใจไหมไปดู น้องดาวจะตกใจไหมไปดู เฮ้ย หลงเห็นไหมน่ะตัวอะไร เออ หลงเห็นแล้ว เฮ้ย ดาว ดาว ดาวเป็นไง ดาวไม่กล้าไป ดาวกลัว ดาวกลัวพี่เต๋า โอ้โหดาวกลัวพี่เต๋า โอ้ ไปใส่บาตร โอ้ยพี่เต๋าก็น่ากลัวจริงๆแหละดูตัวเบ้อเร่อ โอ้ อุ้ย <laughs> พี่เต๋าเห่าอุ้ย เต๋า ดูค่ะ พี่เต๋าก็ไม่เคยเห็นน้องดาวเหมือนกัน เฮ้ยเด้อเห่าใหญ่เลย อย่าออกมานะ
ใส่บาตรใส่บาตร
ไปหาพระคือสิบ่มาว่ะ ก็จะไปที่วัดเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านพี่เลิศรัตแล้วนะคะ ดึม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  แล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะ พี่หลงหูเฉยนะ พี่หลงรู้เฉยเลยว่าเราจะไปวัด
ไหล
น้ำลายย่อยหยดหยด FC เอ้ยหอมทุเรียน กลับไปล่ะค่อยกินลูกกลับไปค่อยกิน เฮ็ดบุญก่อนเฮ็ดบุญก่อน กลับไปค่อยกินนะครับ นิมนต์เพิ่นอยู่นี่รถเป็นหยัง <laughs> ลงเอ้ย ไปหาพระอาจารย์จังไดนั่น เดี๋ยวเด้อ ลงเอ้ย หัน แน่เพิ่นสิเลี้ยวเลยบ่แนมเพิ่น
ใส่บาตรใส่บาตร เฮ้ย
ไว้แลน้ำก้นปะแล้วบัดนี้ ไปแล้ว ตามแล้วตามแล้ว ตามแล้วอ่ะนิมนต์นิมนต์นิมนต์
มันอาจารย์ เอา ให้มันลงกันถอย ถอยวิ่งตามรถเลย
เออ
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นลูก
ใจเย็นนี่มันอาจารย์มาตั้งแต่เอ้า มามายังไม่อีกมา เอามาเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่มา ข้างหลังก่อนโอ้ยต่อ ป้ากับป้าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เอา
ใส่บาตรผลไม้นะครับวันนี้
เอานั่งดิ
เออ เออ
ปะปะปะ เอา เดี๋ยวเอาทุเรียนทุเรียน บน
อย่าเบาดัง
เออเออโอ้ย
อย่าเบาดัง <laughs> บอกแล้วว่าอย่าเบาดัง
เอา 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 เอา
อย่าหอม
เอา เอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครั เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระลัง
สาธุ
สาธุเด้อดาวเด้อ
ครับสาธุขอบคุณครับ ครับสาธุสาธุ
ตามประกอบให้ใส่
มา ครับ
ไปเอาไปน้ำไปยา
มา พี่เลย เอา เอา
มาเอาใส่ตะกร้าให้ลูกถือกลับบ้านไหมหรือใส่หน้ารถก็ได้
โอ้แล้วตำพาจานเลยวันนี้เนี่ย
สุดยอดมากเลยวิ่งตามพระอาจารย์เลยเก็บขวดน้ำไป อยากใส่บาตรมาก หรือว่าในใจนึกถ้าผมใส่เสร็จผมจะได้กลับไปกินทุเรียน
ก็จะบอก
จะประมาณนั้นหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะ
ฮะ
ไปกลับบ้านงั้นจะได้ไปกินทุเรียน
อาจารย์ต้องนำไปอยู่ ตอนเด็กกินลูกกินกล้วยแล้วไป
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe
ไปบ้านน้อง
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ
ครับด้วย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
เดี๋ยวเลย
สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
เรื่อง